อีกหนึ่งชุดการแสดงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆให้กับการแสดงชุดสุดท้าย
อลังการเวอร์สุดๆ
ครับก็สวัสดีแฟนกูสิบสองนะครับผม อ่า หลังจากที่เราร่วมสนุกกันไปแล้วนะครับ กับแต่ละการแสดงนะครับ ชุดของพวกผมสุดท้ายก็ขอเป็น พวกเรานะครับ มาร่วมสนุกกันดีกว่านะครับ มีของรางวัลมาแจกนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ขออาสาสมัครลงมาก่อนเลยครับสามท่านมีไหมครับ อืม
ครับแจกครับ
ไม่มีอะไรแจกกันเห็นเห็น
ไม่มีเต้นไม่มีเต้น
มาร่วมสนุกกันนะครับกับพวกเรา มาเลยครับ เชิญเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
อ่าน้องยืนตรงนี้นะครับยืนเลยครับเพื่อนสนุกกันนะครับเกมแรกเป็นไงพี่ต้น ชื่อเกมอะไรพี่ต้น
น้องมานี่น่าจะลำบากไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้รางวัลเลย
อ่ะแจกเลยอ่ะพี่ต้นโอ้โหกลุ่มเราใจดีให้เลยให้เลยถือว่าน้องเขากล้าแสดงออกนะพี่ต้นนะ
แจก เสื้อเสื้อเสื้อได้เสื้อ
อ่ะเสื้อ
เขาเขาเขาได้
กลุ่มเราแจกกันเห็นเห็นนะครับ
ขอบคุณครับครับ
ถือว่ามาร่วมสนุกกันนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ถ่ายรูปนิดนึงพี่ต้น
โอเคครับผม
ครับ อ่า นะครับ อ่า เหลือสุภาพสตรีสามท่านครับพี่ต้น
เชิญเลยครับเชิญเลยครับผม
เชิญเลยครับ
เกมเกมนี้ครับ
ชื่อเกมอะไรพี่ต้น ชื่อเกมอะไรครับ
ชื่อว่าพวงสวรรค์พิฆาตครับผม
ดูท่าพี่ต้น
พวงสวรรค์พิฆาตพวงสวรรค์พิฆาตพวงสวรรค์พิฆาตพวงสวรรค์ คุณเกมครับขอขออุปกรณ์หน่อยครับ
อุปกรณ์เลยครับ อุปกรณ์
ผมมีให้เลือกหลายไซส์นะครับผมมีให้เลือกหลายไซส์จะเอาไซส์อะไรชอบเล็กชอบใหญ่เชิญเลยครับผม
อ่ะหยิบอุปกรณ์มาเลยครับทีมงาน
เชิญเชิญเลยครับผมเชิญเลยครับ
เอามาเลยครับ แล้วแต่ถนัดเลือกเลยฮะคนละหนึ่งชิ้น
มะเขือยาวโอ้โหมะละโอ้โห
อ่ะมี มีมีอะไรไหมพี่ต้นโอ้โห โอเค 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 โอ้โห อ่าค่อยๆเลือกค่อยๆเลือก
เดี๋ยวเราขอ
อ่า
ขอสาธิตเลยครับ
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่างเกมเกมดูหน่อยครับ
ตัวอย่างนี่ครับตัวอย่างใครรู้จักคนนี้ไหมครับ
ครับ
ใครรู้จักเขาบ้างไหมครับ
นี่ครับนักเตะใหม่ของเราครับผม
ทราบไหมฮะมีท่านไหนทราบไหมครับ
แต่เราไม่มีรางวัลนะครับ
อ่าพอเราอยากรู้เฉยๆครับ
What is your name?
สเตฟานปาน่ะสเตฟานปาล่าสเตฟานปาล่านะครับ
เอาตบมือดิครับ
เดี๋ยวเขาจะมาโชว์ให้พวกเราดูผูกไว้ที่เอว
มันก็จะอยู่ระหว่างกลางพอดี
อ่าครับ
โอ้บ้า โอ้บ้า โอ้บ้า
กติกาของเราง่ายๆครับพี่ต้น
เข้าโก
อ่าเอาแค่เข้าโกครับ
แค่เข้าโกครับผม
เราจะให้ทั้งสามอยู่ทีมเดียวกัน
ทั้งสาม
อ่าเข้าโกเสร็จคนต่อไปออกมา
ครับผม
แข่งกับนักฟุตบอลเรา
เดี๋ยวเรามาดูดีลากันครับว่าเอวใครดีกว่ากันครับผม
ถ้าฝั่งนักฟุตบอลแพ้เป็นไงพี่ต้น
อ่าถ้าฝั่งนักฟุตบอลแพ้
อ่า
ถ้าถ้าเกิดฝั่งนักฟุตบอลแพ้นะครับจะมีของ
เรามีอุปกรณ์ให้เรามีอุปกรณ์ให้เลือกอีก
พี่สามคนสามารถทำโทษได้
นักฟุตบอลจะขอเพิ่มกติกาหน่อยครับ
ครับว่าไงครับ
นักฟุตบอลจะเอามือไว้ที่หัวอย่างเดียวนะ
โอเค
อ่าไหนดูดูขอดูท่าหน่อยขอดูท่าหน่อย
พี่สามคนพี่สามคน
ฟรีสไตล์เลย
ช่วยได้ช่วยได้
อ่า
ไม่ใช่ช่วยจับอันนั้นนะครับช่วยจับเชือกครับผม
เอ๊ะคุณคุณผู้จับอันนั้นคือคุณก็บอกจับแครอท
เอามาละมาละมาละ
เออมาละเข้าที่พร้อม
จังหวะมา
จังหวะมา music
เฮ้ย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 
อ่ะ ตบมือช่วยกันอ่ะเป็นไงอ่ะ
ผมบอกแล้วไม่ธรรมดาครับผม
อ่ะ
เอวฝึกมาอย่างนี้ เร็วเร็วเออโยกโยกโยกนะครับโยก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 นะครับ
ดูครับ
เย้ เย้
โอเคพี่ต้นพี่ต้นพอก่อนตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างอ่าตัวอย่างตัวอย่างอ่าเราเออพอก่อนตัวอย่างก่อนตัวอย่างก่อนอ่า
โอเค โอเค แต่เมื่อกี้เขานำเราไปเยอะนะ
อ่ะพร้อมพร้อมนะครับ music พร้อมไหมครับ
พร้อม
หนึ่งสองสามไปครับ
จังหวะ โดน
อ่ะพาร่าพาร่า
โดนอ่ะ
อ่ะอ่ะ พาร่า อ่ะ ไม่ยอม เอาไปครับเอาไปครับเอาไปครับเอา
จะสูงเลยโอ้
เอาเอาเอาแล้วครับโอ้โหดูครับ เอา ครับเอาแล้วครับเป็นไงครับ ออกเล่นใหม่แล้วครับ เรียบร้อยครับพี่ต้น
ถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณสามคนครับผมถือว่าเป็นความโชคดีของพวกคุณสามคนครับผม
อ่ะไปหยิบอุปกรณ์มา
ไม่เกี่ยวครับผม
สัญญาต้องเป็นสัญญาครับ
สัญญาต้องเป็นสัญญาครับ
อ่ะกติกาเป็นกติกาครับ
ไปนั่งเลยครับ นั่งเลยนั่งเลย
อีโต้ไม่ต้องใช้ครับอีโต้ไม่ได้
อ่ากติกาเอาเลือกเอาเลยฮะเลือกเอาเลยแล้วก็ละเลงครับละเลงครับนั่ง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 รอเลยครับนั่งรอเลย
นั่งเลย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 นั่ง
พี่เชิญทางนี้เลยครับ
อ่า เชิญเชิญเดี๋ยวให้นั่งเลยฮะให้นั่งเลยฮะอ่าครับสามคนเชิญเลยครับ
คนนั่งเลยครับสามคน สามคนขึ้นเขียงเลยครับขึ้นเขียงเลย
อ่าขึ้นเสียงเลยครับ อ่าครับเชิญเลยครับละเลงได้เต็มที่ครับเอาเลยครับเลือกเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
ชอบนะครับทีละคนเลยครับแล้วแต่ชอบเลยครับ
อ่า เอาเลยครับ
เอาอะไรก็ได้
โอ้โหคนหนึ่ง
ช่วยช่วยกันได้ไหมครับ
อ่ะครับโอเคครับเรียบร้อยอ่ะ ในฐานะเป็นผู้ชนะพี่ต้น
ครับเราก็มีรางวัลให้
อ่าเราให้ครับ เอาแจกเลยครับอ่าเรามอบเลยครับทั้งสามคนนะครับ บอกแล้วครับเรามาเพื่อแจกครับ อยากให้ทุกท่านมี ของรางวัลเล็กๆน้อยๆติดมือกลับบ้านนะครับ
ก่อนแจกก็เดี๋ยวไปเอากี่คนดีอีกสักเกม
อีกสักเกมหนึ่ง
กี่คนดีครับพี่โอ๊ตครับ
เอาสามท่านพอ
สามท่านนะครับ
สามท่าน
สามท่านนะไม่
สามท่านมีไหมครับ
ครับ ผู้หญิงหรือผู้ชายครับผม
มีไหมครับ อ่า
สามท่านครับ
จะได้มีของรางวัลติดไม้ติดมือ
โอ้โหลงมาเต็มเลยครับ
กลับบ้านไป
ลงมาเต็มเลยครับพี่โอ๊ต
ลงมาเล่นหมอลงมาเล่นเกมกับเราครับ
ใช่ครับเด็กกลับบ้าน
กลับอ่า
เด็กกลับบ้าน
กลับอ่า
มาแล้วครับมาแล้ว
หนึ่งสอง
สามคนพอครับสามคนพอ
สาม เอาสี่มาสี่มาแถม
เอาสี่ให้สี่แถม
แถม
โอ้โหเกมมาแล้วเหรอ
เกมต่อไป
ชื่อว่าเกมนะครับพี่โอ๊ต ชื่อว่าเกม วิ่งซูเปอร์แมนครับวิ่งซูเปอร์แมนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง
วิ่งซูเปอร์แมนรู้จักซูเปอร์แมนไหมครับรู้จักซูเปอร์แมนไหมครับ
รู้จักไหมครับซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนรู้จักไหมครับ
เฮ้ยตัวนี้ you know ซูเปอร์แมน you know
ง่ายๆครับง่ายๆเกมนี้ง่ายๆครับพี่เต้ยครับ
ใส่ใส่กระโปรงขออนุญาตขอ
ขออนุญาตอ่าเป็นขอผู้ที่มีกางเกงดีกว่าครับใส่กระโปรงเดี๋ยว
เย็บฉีกและเย็บสามเข็มพรุ่งนี้ช่างเย็บไม่ทันครับผม
ครับ
พรุ่งนี้ช่างเย็บไม่ทันจริง
อ่ะ
ไม่เป็นไรครับยืนได้ครับเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไม่จะเกิด
ในฐานะที่มีความกล้า รับของรางวัลไปเลยดีกว่าพี่ต้น
ไม่เดี๋ยวเราจะชนะเรามีสิทธิชนะเราจะชนะเรามีสิทธิชนะ
อ้าวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอ้าวโอเคโอเคโอเคอ้าวมากติกาง่ายๆกติกาง่ายๆหยิบอุปกรณ์ออกมาครับ
เออรอก่อนนะยืนยืนเป็นกำลังใจ อุปกรณ์ครับพี่เต้ยครับอุปกรณ์โชว์ครับมีอะไรครับ
นี่ มาแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ให้เขาเลือกเลยว่าชอบ
ครับ อ่ะ
ชอบชอบคู่ไหนครับ
อ่ะมีอยู่อ่าทีมคุณกับทีมอ่าแล้วแต่เลือกแล้วแต่เลือกอ่ะหยิบดูหยิบดูหยิบดูก่อนหยิบดูก่อน กติกานะครับง่ายๆเหมือน วิ่งเปรี้ยวนะครับ
ทีนี้ก็
แต่เราไม่ต้องวิ่ง
ครับ
เรา
เราเน้นเดินเร็วครับ
เน้นเดินเร็วเน้นเดินเร็ว
เพราะว่าสนามเรามีน้ำเรากลัวจะลื่น
อ่าเดี๋ยวกลัวจะลื่นนะฮะพลาดพลั้งไปนะครับ
เราเอาเป็นว่าผมสาธิตซ่าให้ดูก่อน
ลองดูครับลองดูพี่ต้น
อ่ะจังหวะมา
เอาใส่ก่อนใส่ก่อน
มาเดินก่อนเดินก่อน
อ่าเดินดูพี่ต้นเดินเดินเร็วนะครับอ่าห้ามวิ่งนะครับอ่าเดินเร็วนะครับใช้เดินเร็วนะ
เดินเร็วนะครับห้ามวิ่งนะครับ
ห้ามวิ่งเดินเร็วนะครับอ่าห้ามวิ่งนะครับอ่าเดินเร็วนะครับใช้เดินเร็วนะ
เดินเร็วนะครับห้ามวิ่งนะครับ
ห้ามวิ่งยังไงเดินยังไงวิ่ง
ขอลงเองก่อนเกมนี้ผมขอลง
อ้าวลงเองอ่ะพี่ต้นเชิญอ่ะ
ถนัดผมถนัด
กติกาคือคุณต้องถอดชุดให้คนต่อไปนะครับให้เรียบร้อยคนต่อไปถึงจะออกมาได้นะครับ อ่าไปเลยครับทีมงาน อ่านะครับห้ามวิ่งนะครับพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกางเกงในกางเกงในใส่ยัง
เดี๋ยวใส่แล้วฮะใส่แล้วพร้อม จะขอจังหวะนะครับ เริ่มครับ ห้ามวิ่งนะครับอ่าห้ามวิ่งนะครับห้ามวิ่งนะครับห้ามวิ่งนะครับไปแล้วครับตอนนี้พี่ต้นเอาแล้วครับไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับเร็วครับเร็วครับ ไปเลยครับเร็วครับ
วิ่งวิ่งผมวิ่งผม
วิ่งครับวิ่งวิ่งอย่าลืมครับไปครับ ไปครับเดินเร็วอ่ะไปครับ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  เดินช้า เดินช้าครับ ไปเลยครับเอาเร็วครับเร็วครับ ช่วยกันได้ครับช่วยกันได้ครับ นี่ครับ ช่วยกันได้ครับ ไปครับ แล้ว อามีครับ อามีครับโอเคครับ เรียบร้อยครับเมื่อกี้ผ่านเรียบร้อยแพ้ครับผม
แพ้แล้ว
แพ้ไปอีกแล้วครับ อ่ะเชิญทั้งสามท่านมาก่อนครับ อ๋อขอโทษทีเมื่อกี้วอร์มรู้ให้รู้กติกาเอาให้ให้รู้กติกา
ที่บอกครับ
<laughs> อ้าวล้อเล่นครับล้อเล่นเอามาครับ
เราทำโทษก่อนดิโทษก่อนทำโทษก่อน
ทำโทษก่อนครับอ่าครับ อ๋อเชิญเลยครับ ในฐานะที่ยก ถือของให้เพื่อนเชิญเลยครับได้เลยฮะ ได้เลยครับเชิญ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 เลยครับถือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราเชิญเลยครับได้เลยครับ อ่ะไอ้นี่มาเล่นตอนไหนวะเนี่ยเอ้ย อ่า เอาละครับไอ้ตัวนู้นไปโดนตัวไหนมาวะเนี่ยไอ้ตัวนั้น เอาเล่นเขาไปทั่วเลยอืม
อ่ามีเขียนหนวดครับตอนนี้
โอ้โหเอาไอ้ทางนู้นสนุกใหญ่เลย โอ้โห อ่ะมอบรางวัลเลยฮะเรามอบกันง่ายๆนะครับมอบเลยครับมอบรางวัลเลยครับพี่ต้นบาล่า มอบเลยครับอ่ามอบเลยครับมอบเลยครับมอบเลยครับขอบคุณครับที่ร่วมสนุกนะครับ อ่า ครับขอบคุณครับเชิญครับเล็กๆน้อยๆครับเป็นของรางวัลเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับไม่ได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ อ่าครับ อ่า พวกเรานะครับก็ ขอบคุณนะครับ ครูสิบสองทุกท่านนะครับที่ ร่วม ชมการแสดงของพวกเรานะครับก็ทั้งหมดทั้งสี่สีสี่กลุ่มนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ Tunez Tunez อยู่ มาถึงที่มาที่เดิม
You
นี่
No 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 this
หมดแล้วหมดแล้ว
ขอบคุณครับ Very good นะกินนะ นึกว่าจะล่อใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เลยไปใส่ บ่รอ
เป็นไงครับการแสดงทั้งสี่ชุดทำการแสดงครับเป็นไงบ้างครับ สมกับการรอคอยด้วยเลย สมนะนะครับแล้วก็สนุกทุกชุดเลยนะครับนะฮะ
เก็บ มาเนี่ย เช็ค โอเค
อะไรมีอะไรอีก ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง ตามระเบียบพัก อ่ะเชิญกัปตันครับ
ขอบคุณครับ หมด ไป ซ้ายหัน ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณครับ ซ้ายหัน ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณครับ ซ้ายหัน ขอบคุณแฟนบอลขอบคุณครับ ซ้ายหัน ตามระเบียบพัก ทำความเคารพ ท่านประธานกูสิบสองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งหมด ตุ้ม
เอ่อขอขอบคุณนะคะก่อนอื่นขอขอบคุณแฟนบอลก่อนนะคะ ที่บางคนก็มาจาก บ้านไกลนะคะ มาจากจังหวัดอื่นๆนะคะ ที่มาชมการแสดงของนักกีฬาของเรานะคะ พวกเราก็มีความสุขนะคะ ที่ทำให้ท่านมีความสุขด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำ Icebreaker มาสองปีนะคะ ก็หลังจากนี้เราก็จะมีคลิปตัดออกมา เต็มๆให้พวกท่านดู แต่ว่าต้องขอใช้เวลาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้กล้องถึง สี่ห้า กล้องในการถ่ายทำเพราะฉะนั้นเนี่ย footage เนี่ยจะออกมาเยอะมากนะคะ เราต้องตัดตรงโน้นมาใส่ตรงนี้ เพราะเราใช้กล้องหลายกล้องนะคะ ก็รอคอยหน่อยนะคะ กว่าคลิปจะออกมาเต็มๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ นักกีฬาทุกคนที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ แสดงนะคะ บางคนคือเราเนี่ยนักกีฬาเนี่ยได้ซ้อมแค่คืนเดียวนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มาแสดงเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนที่ ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มีความสามัคคีกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ตามระเบียบพัก เรียนเชิญครูฝึกครับ
พรุ่งนี้เราก็เจอกันเหมือนเดิมนะครับ ภารกิจของเรายังเหลืออีกหนึ่งวัน นะพี่น้อง นักฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้องเข้าใจนะครับ การแสดงในวันนี้อยู่ในสายตาครูและก็พี่น้องแฟนบอลทุก ทุกคนที่มานั่งตรงนี้รวมทั้งท่านประธานด้วย นะครับได้แค่นี้ครูก็พอใจแล้ว วันพรุ่งนี้จะได้มากกว่านี้อีกพรุ่งนี้เจอกันนะครับยังไม่กล่าวอะไรนักหนา เจ็ดโมงเจอกัน นะครับ ขอขอบคุณครับ
คืนนี้ทำดีมาก อนุญาตให้กลับบ้านไปนอนกับเมียได้ ไปนอนกับเมียได้ เดี๋ยวฝากครูอ้วนเอาไปส่งที่แคมป์เลยนะคะ ค่ะ กลับบ้านได้ You can you can go home.
กลับบ้านได้นะครับสำหรับพรุ่งนี้เจอกันใครสายนะครับ กี่โมงนะครับ กี่โมง เจ็ดโมงนะ ตูเนสกี่โมง ฮะ
อะไรนะฮะบ้านอยู่ไกล อ่ะอ่ะแปดโมงก็แปดโมงอ่ะท่านประธานว่างั้นแปดโมงก็แปดโมงบ้านอยู่ไกลอ่ะ นะครับขอบคุณท่านประธานเถาต้อง ขอบคุณแฟนบอลแถวต้องกลับหลังอัน ขอบคุณครับดังๆ กลับหลังอัน ตามระเบียบพัก พรุ่งนี้เหมือนเดิมเจอกันที่แปดโมงแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับไปที่แคมป์ก่อนเพราะว่าต้องเดินทางกลับด้วยขบวนรถที่เราเอานำมานะครับสำหรับผู้ปกครองนะฮะก็ตามไปรับที่แคมป์นะครับสำหรับผู้ปกครอง ครับผม นะครับผู้ปกครองกลับไปรับที่แคมป์นะครับขอบคุณแฟนบอลทุกท่านครับและขอบคุณทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอา เอา ทั้งหมดเลิกแถว ขอบคุณครับ
นี้เราก็นั่งมาบนรถ ที่แรงที่สุดใน บุรีรัมย์ครับ ติดอันดับครับผม นั่งนั่งนี่ต้องจับหมวกให้แน่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลิวครับผม